เปลี่ยนเป็นคนละคนใน1เดือน ถ้าคุณทำแบบนี้ นั่นก็คือพัฒนาตัวเองในทุกๆวันในด้านที่คุณอยากพัฒนา อย่างเช่นครูโมเน่อยากพัฒนาในเรื่องการสอน การพัฒนาบุคลิกภาพ การแต่งตัว ซึ่งถ้าสมมติว่าคนเห็นตั้งแต่คลิปแรกๆ จนคลิปปัจจุบัน ครูโมเน่ได้ก้าวกระโดดมาเยอะมาก ทั้งการเรื่องการพูด การสอน การแต่งตัว ครูโซก็จะชมว่า เฮ้ย เหมือนฉันได้แฟนคนใหม่เลย เพราะครูโมเน่พัฒนาขึ้นอย่างละนิด จริงๆ การใช้เวลาอัดคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่ 1-2 นาทีต่อวันเองนะ แต่ครูโมเน่ได้พัฒนาในทุกๆวัน มันทำให้เหมือนก้าวกระโดด แล้วก็มีความสุขในทุกวันที่ได้แชร์ประสบการณ์ แบ่งปันสิ่งดีๆ และทำให้ครูโมเน่มีความสุขในการที่จะแบ่งปัน